พาหะนำโรค สู่วัวสู่ควายครับนี่ครับพาหะนำโรคนี่ บินบงแบงบงแบงอยู่นี่ หลายแห้งครับหน้าฝนเข้าหน้าฝนฝนตกบ่หยุด นี่ นี่ปอดปอดแดดเปียดอยู่นี่ นี่ครับ อยู่ในขอกควายเด้อครับนี่ ฉีดยุงครับ นี่เลย บ่ต้องตวงเลยครับ บ่ต้องตวงกะพอประมาณเลย นี่ซ้ำนี่พอครับ เพราะว่าใส่กระป๋องพ่นน้ำ ซ้ำนี่พอ <coughs> ปิดฝาไว้ครับ เดี๋ยวมันเหี่ย เนี่ยก็สิมีน้ำจักหน่อย เติมน้ำเต็มเลยครับบ่เต็มแห้งปานใด เพราะน้ำเป็นสีขาวพอครับ ตัวยาเขากระจาย อีก และน้ำธรรมชาติเท่านี้นะครับน้ำฝน บ่มีผู้ทายให้ ทายเอาเอง นี่ มาให้มาหน้ากับของเขามานำจังบ่เหี่ยว อืม ทายของเขามาเลย น้ำพร้อม ปลามาดง มีเห็ดพร้อมสองดอก ปิดครับหมุนหมุน เอาแน่นๆครับ ปั๊มเลยครับบาดนี้ นี่ละ ตายแท้ยุ่งบาดนี้ ยุ่งหลายแห้ง นี่ตรงหัวพ่นแบบสวด พ่นข้างบนลงมาข้างล่างครับ นี่ มื้อแรกบ่มียุงกวนแหละ ยุงหลายแห้ง เป็นกำกำอยู่พุ่นเหลือกครับตัวกินเหลือกพาหะนำโรค อย่าง ดีเลย <laughs> นี่ พูดนะเสียงบิน ปั๊มปั๊มปั๊ม พูดนะ ขนาดกลางเว้นเนี่ยนี่ครับ ผมดิสีดให้หนาเลยแหละ ก่อน เอาควายเข้าคอกจักสามชั่วโมงนี่ครับ สีดเลยครับ บ่เป็นอันตรายครับ สัตว์ที่มีกระดูกสันหลังครับ พ่นเลย นี่ บ่เหลือหรอกครับมื้อแลงมดก็บ่เหลือแมงไม้ก็บ่เหลือเดือกก็บ่เหลือ ตายเบิด นี่ครับ มันหลายแฮง ช่วงเขาหน้าฝนฝนตกเร่งๆนี่ล่ะแฮงคัก บ่พ้นบ่ได้ควายอยู่บ่ได้ ควายสิม้างคอกผมมาม้างเลย เสียนะมันนี่ หลายแฮง เดี๋ยวเอาเฟืองไปไว้นำคอกควายนำคอกงัว มันเป็นอัน เป็นหม่องส้นครับเป็นหม่องอาศัยของยุงพุ่น หลายแฮง เบิดล่ะท่านได้พอเครื่องขอกอยู่